สวัสดีค่ะ สวัสดีตัวแทน Merris by กัญญกรที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะหลายคนก็บอกว่าอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ Merris ของเรานะคะ คลิปนี้นะคะอาจารย์ตาก็จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเรานี่ตัวนี้เลยนะคะ Merris เครื่องดื่มอารมณ์ดีนะคะ ตัวนี้นะคะต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มน้ำดื่มอังครายนะคะ ที่ผสมสารสกัดเทอร์ปีนจากกัญชาแล้วก็สารสกัดจากดอกคาโมไมล์เรามาพูดถึงในเรื่องของความเป็นน้ำอังครายกันก่อน ตัวนี้นะคะ น้ำอังครายหรือน้ำด่างก็คือน้ำให้พลังงานระดับเซลล์ ช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลในร่างกายเรา วันนี้ค่ะผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ผลิตด้วยโรงงานที่มีมาตรฐานสูง ก็คือโรงงานนิชาเบเวอเรจนะคะ ซึ่งได้รับใบรับรองนะคะ ผ่านมาตรฐานนะคะ GMP และ HACCP นะคะ Certified SGS ซึ่ง SGS ตรงนี้นะคะก็คือ lab ที่วิจัยนะคะ ที่เป็นที่ยอมรับสากลระดับโลกเลย 75 ประเทศทั่วโลก ใครมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ที่เกี่ยวกับธรรมชาติทรัพยากรทางธรรมชาตินะคะ ต้องไปผ่านแลบนี้เลยนะคะ ผ่านการวิเคราะห์วิจัยแล้วนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของเราและโรงงานของเราเนี่ยสามารถผลิตผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะคะ ทางธรรมชาติได้อย่างดีเยี่ยมเลย ตัวนี้นะคะ น้ำอังครายก็คือ น้ำที่ผ่านนวัตกรรมการผลิตนะคะ ปรับโมเลกุลของน้ำให้เล็กลงด้วย เครื่องมือที่ทันสมัยนะคะ เนื่องด้วยการใช้ประจุไฟฟ้านะคะ ปรับโครงสร้างของน้ำค่ะ ให้โมเลกุลที่เดิมแล้วน้ำโดยทั่วไปเนี่ยมีโมเลกุลใหญ่นะคะ ประมาณ 12-13 ไมครอน แต่พอปรับออกมาแล้วเนี่ยค่ะ จะอยู่แค่ 5-6 ไมครอนเท่านั้นเองนะคะ เพื่อง่ายต่อการดูดซึมระดับเซลล์ในร่างกายเราเลย โดยปกติแล้วอะค่ะ ถ้าเราดื่มน้ำโดยทั่วไป น้ำที่มีคุณภาพไม่ดีสังเกตไหมคะว่าเวลาที่เรากระหายน้ำเนี่ย เราดื่มน้ำเยอะเท่าไหร่เนี่ย ท้องเราอืดนะ แต่ทำไมเรายังรู้สึกกระหาย ยังรู้สึกต้องการอยู่ นั่นคือน้ำที่ไม่มีคุณภาพ แต่วันนี้การที่เราดื่มน้ำที่มีคุณภาพนะคะ จะให้ความสดชื่น ชุ่มชื่นนะคะ รู้สึกเฟรชชี่สบาย ตั้งแต่การสัมผัสครั้งแรกแล้วดื่มเข้าไปเราจะรู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีเลย ตัวนี้นะคะทำไมอาจารย์ถึงเรียกว่าเป็นน้ำที่ให้พลังงานระดับเซลล์ เนื่องด้วยน้ำตัวนี้ถูกปรับโครงสร้างทางโมเลกุลให้เล็กลงแล้วนะคะ เป็นพลังงานพร้อมใช้เคยได้ยินไหมคะในเรื่องของ ถ้าเป็นอาหารเสริมเนี่ยเขาก็จะไปผ่านนวัตกรรมไฮโดรไลซีสทำให้เป็นเปปไทด์นะคะ พวกนี้คือพอเวลาเราดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะ ไม่ต้องไป sharing นะคะ คุณประโยชน์ให้กับน้ำลายเอ่ยน้ำย่อยเอ่ยนะคะ ต่างๆเนี่ยในระบบทางเดินอาหารของเราไม่ต้องเลย ตัวนี้พอเราดื่มเข้าไปแล้วนะคะ ร่างกายเราสามารถ absorb หรือดูดซึมได้ในระดับเซลล์ จึงทำให้การส่งผลนะคะ ให้ความสดชื่น ให้ความกระชุ่มกระชวยกระปรี้กระเปร่านะคะ แล้วก็ให้ความรู้สึกผ่อนคลายได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของความเครียด ติดชาและกาแฟ พักผ่อนน้อยนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยจะมีสภาวะในร่างกายเป็นกรดสูง ซึ่งกรดตัวนี้ก็จะเป็นตัวการนะคะ ที่ก่อโรคร้ายต่างๆในร่างกายเรา แต่วันนี้ค่ะ การที่เราดื่มน้ำอังคลายหรือน้ำด่างเข้าไป ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ มีค่าความเป็นด่างหรือค่า pH นะคะ สูงที่สุดในประเทศไทย ตอนนี้ก็คือ 9.5 pH เลย ซึ่งให้ความเป็นด่างที่สูงมาก ตัวนี้นะคะ จะไปออกฤทธิ์เป็นด่างอ่อนๆในร่างกายเราค่ะ ทำอะไรคะ ไปช่วยขจัดกรด ดังนั้นแล้วคนที่มีปัญหาในเรื่องของกรดเกินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคกรดไหลย้อน เป็นเบาหวานนะคะ เป็น มีเซลล์เสื่อมในร่างกาย มีอนุมูลอิสระเยอะจากการพักผ่อนน้อย การกินอาหารที่ไม่เพียงพอนะคะ การใช้ชีวิตปัจจุบันของเราที่พบเจอกับมลพิษมลภาวะต่างๆ ล้วนแล้วแต่เป็นกรด รวมถึงเชื้อโรคร้ายต่างๆนะคะ ไวรัส แบคทีเรียนะคะ พวกนี้นะคะจะมีฤทธิ์เป็นกรดเมื่ออยู่ในร่างกายเรา ดังนั้นค่ะ ถ้าเราดื่มผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เป็นด่างเข้าไป ก็จะไปช่วยชะล้างกรดส่วนเกินนะคะไป